สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกับผม PIDX9 นะครับวันนี้เรามาเล่นปืน ACE31 กันบ้างนะครับผมกับ skin ปืนใหม่ของเขานั่นเองนี่ก็เหมือนเดิมครับผมเอาเจาะห้ามาแม็กหนึ่งเอาเจาะสี่มาแม็กหนึ่งนะครับผมไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะไปกันเลยครับผม ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ยผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำครับผมชื่อว่าร้าน Redpotion ร้านเติมเกมมือถือสุดคุ้มทางร้านเปิดบริการตั้งแต่เวลา เก้าโมงจนถึงตีหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนตอบเร็วเติมไวและปลอดภัยเพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นเติมถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนครับผมนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายหากเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อตามช่องทางนี้หรือใต้คลิปผมได้เลยเติมถูกเติมไวต้องไว้ใจ Redpotion อย่าลืมไปเติมเยอะๆนะครับฟู
มาวิ
อืม อืม เออบอทเยอะจริงทุกคน โอ้ยอะไรอะ
เอ้ยหลังเข้า
ปาพิษไว้ก่อนแล้วกันนะปาแกไว้ก่อน เฮ้ย เพื่อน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  มันหลังจะเข้าทุกคน เฮ้ย ผมอยู่ข้างนอกเลยดิ อยู่ไหนเหรอ โอเค เหมือนข้างหน้าจะมา เข้ามาละ โอเค ตายหนึ่งครับผม โอเค น่าจะไม่มีเพื่อนแล้วครับนะ คนนี้ เข้ามาก็วิ่งเปิด safe เลยทุกคน เดี๋ยวให้เพื่อนเอา safe ฟรีนะ เดี๋ยวเราเปิด safe กุญแจนะครับ
เอาลุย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 
โอเคครับ เฮ้ย เหมือนหลังจะมีตัวหนึ่งทุกคน ห้อง safe
ไม่มี
โอเค ห้อง safe จริงครับหนึ่งตัว
ผมผมเซตซีผมเซตซีไม่มี
ปาแก๊สไล่อ่ะ โอเค ตายครับ โอ้โห ปืนอะไรเนี่ย ลูดแป๊บเดียวขาหักสองเลย <laughs> เกินไปอะทุกคน ปั๊มยานก่อนครับ เดี๋ยวเราวิ่งเปิด safe กันต่อดีกว่านะครับผม โอเค ห้องนี้ยังไม่เปิดนะ สวย skin นี่ก็สวยอยู่นะทุกคนนะ ถ้าใครชอบอะนะ ถ้าใครชอบปืนนี้ ปืนนี้ไม่ค่อยนิยมช่วงนี้ผม มันยังไงยังไงอยู่นะ <laughs> ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่นะทุกคนนะปืนนี้ ลั่นช้าหรือเปล่า แต่กระสุนแรงก็ดีอยู่นะครับผม แต่ยิงคนไม่ค่อยตายเป็นอะไรก็ไม่รู้เวลาผมเล่นอะ เอาจริง เดี๋ยวเปิด safe บนก่อนนะ ฟังหนึ่งนาทีนี่เงียบจังเลย เดี๋ยวเขาจะบวกกันหรือเปล่า โอเค นายต้องมาละของแดงสักอัน ครับ ไม่มาทุกคน ของม่วงก็ดีครับ ไม่เป็นไร โอ้ย คิดว่าคน ไปดูเซฟล่างกันก่อนนะ ผมมีการ์ดอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราเปิดการ์ดกันเลยดีกว่า โอเค ไม่มีครับด้านล่าง เงียบ เดี๋ยวเราต้องเช็คดีๆก่อนนะครับผม เวลาเปิดเซฟเปิดอะไร คนชอบดักกันนะข้างล่างอะ การ์ดเราซื้อมาแล้ว การ์ดฟ้า อันนี้เป็นบอท เฮ้ย ไม่ตาย บอทโคตรถึก โอเค เปิดการ์ดก่อนครับ ของแดงต้องมาละคนดู จังหวะนี้ มาหน่อยเถอะ โอ้โห รูปปั้นขาวมาเลยอันดับแรก อะไรเนี่ย โอ้ย ข้างนอกมียิงกัน โอ้ ก็ว่าไม่เข้าก็ดู โอ้โห ของม่วงยับยับเลย เหมือน เหมือนจะอยู่ข้างนอกหมดเลยครับ ข้างในไม่มีนะ เดี๋ยวเราไปดันเขาเลยดีกว่าทุกคน หมุนปาระเบิดกันอยู่นู่นแล้ว โอเคทุกคน เดี๋ยวเราดันเขาเลยครับ บวกกันแบบนี้เราเป็นมือที่สามอิ่มแน่นอน เฮ้ย เสียงย่องซ้ายมือทุกคน โอเค เจอละ แน่เงียบเลย <laughs> เงียบเลยเลยนะ อันแน่ โอเค วิ่งหลอกไปหนึ่งทีครับ โอเคเรียบร้อยครับ โอ้ คิดว่าจะโดดยิงเราครับ มันออกไปด้านนอกคนดู นายบวกกันอยู่อย่างนั้นเลย ต้องออกไปละ เดี๋ยวให้เพื่อนเปิดประตูครับ มันมีคนวิ่ง ซ้ายมือ เอ้ย ขวามือซ้ายอะไรล่ะ <laughs> เงียบ เงียบๆแบบนี้ ยังไงดี ออกไปแล้ว โอเค เอ้ย หาย แล้วมันปาระเบิดกันตรงไหนอะ สนามยิงปืนเหรอ เราต้องไปดูแล้วล่ะคนดู เสียงย่องครับ น่าจะเป็นบอทนะ โอเค บอทอยู่ตรงนู้น เขาน่าจะรู้แล้วล่ะทุกคนแบบนี้ โอ้โห บอทยิงขนาดนี้ เรียบร้อยครับ รออะไร โอเค ทุกคน เดี๋ยวดันเลยนะ ดันเลยดีกว่า ด้านหน้าเราเลย เอ้าโอเคตายหนึ่งครับเพื่อนเรายิง โอเคหลบก่อนเฮ้ยเหลือตัวหนึ่งครับเฮ้ยปืนฟอ เฮ้ยเจ็บทุกคน เขาไม่โดนหัวได้ไง โอเคล้มครับซ้ำเลย เฮ้ยเพื่อนเราตาย <laughs> ไปเรียบร้อยเลยเหลือหนึ่งครับเพื่อนเรา โอ้ปั๊มยาก่อนโอ้เจ็บเลยโอ้โหบวกกันเกลื่อนเลยแถวนี้ศพ ว้ายมีปืนดีซะด้วยคนดู โอเคมีพอสองกระบอกแบบนี้ก็เสร็จโจรสิครับผม แต่งแบบนี้ก็รวยๆนะครับผมของแต่งพอนี่แพงจัดเลยนะ ดูในกระเป๋าเนี่ยนี่ในในมีอะไรเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ โอ้โหไม่มีอะไรเลยครับ แต่ก็ได้อยู่ครับได้ฟอร์มาเนาะ สองกระบอก ก็ถือว่าคุ้มๆ โอเคหลังจากเก็บของเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ออกกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็ออกมาแค่สามแสนกว่าเองก็ดู ไม่ค่อยเยอะนะคนไม่ค่อยมีนะครับ คนมีอยู่แหละแต่ว่าเซตไม่ใหญ่ <laughs> โอเคตอนนี้ก็ยิงไปสามนะครับออกมาสามแสนกว่านะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันตาที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผม โอเคผมตอนนี้ก็มาต่อกันตาที่สองนะครับตานี้ก็มานอนนะเนื่องจากว่า <laughs> ที่ประจำไม่อยู่แล้วนั่นเองครับที่ประจำไปนอนกันหมดแล้วผมเลยมาได้มาคนเดียวนะไปลงคลังแสงไม่ไหวคนเดียวโอเคคนดูมาดูกันว่าตานี้จะได้อะไรบ้างนะครับผม มีคนไหมเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยคนดู โอเคน่าจะเป็นบอทหรือเปล่าข้างบน เอ้ยไม่ใช่ละ โอเคบนหัวครับ เฮ้ยมันเปิดห้อง โอเค ต้องแย่ง safe แล้วจังหวะนี้ เพิ่งปิดประตูทุกคน โอเคเรียบร้อยครับเปิด safe อยู่แล้วจ้ะ <laughs> ลูดซะเลยครับ ถ้าได้ของแดงนี่จบเลยนะ โอเคไม่ใช่ครับ โอเคถือว่า ได้แผ่นนี้มาอยู่อ่ะปืนอะไรนี่ โอเคเหมือนจะมาวิ่ง safe นะคนนี้ทุกคน เปิด safe ข้างล่างดีกว่าเออโอเค เดี๋ยวดูกระเป๋าตรงนี้ด้วยนะทุกคนนะกุญแจอัตราการ drop ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะ ดูดีๆกันด้วยนะครับผมโอเคเปิด safe มันก่อนครับ ไม่รู้ว่า rate drop ยังจะเหมือนแปดหมื่นไหมอะ <laughs> หรือมันเท่ากันก็ไม่รู้ โอเคก็ดูไม่ได้อะไรเหมือนเดิม safe นี้ อ่ะ safe ที่สามครับ ต้องมาบ้างแล้ว โอ้โหไม่ได้เลยเหมือนเดิมครับ ขึ้นด้านบนดีกว่า เกลือเกลืองั้นเลยไม่มีใครเข้าไฮเลยเลยเหรอ อยู่ไหนกันหมดนี่ โอ้ยเอ้ยโอ้กุญแจเราไม่ได้ซื้อมา เสียดายโอเคเปิดห้องสองแสนตรงนี้ ระดับสองแสนแล้วหืม วางไว้แบบนี้ก็เรียบร้อยครับของแดงไม่ออกแล้วเราทุกคนนะ โอเคไม่ออกอีกแล้วทุกคนเหมือนเดิมครับโอโจ้ด้วย โอเคถือว่าได้ของทองอยู่หนึ่งนะครับผม เซฟฟรีนายต้องมาบ้างแล้วนะ นายต้องมาให้เราหน่อยแล้วที่จังหวะเนี้ยอือหือเหมือนเดิมของม่วง <laughs> ให้ตายเถอะพระเจ้า มาเปล่า ขอดูหน่อย โอเค โอเคไม่มาเหมือนเดิมแต่ไปโรงหนังกันต่อทุกคน มาถึงเซฟสุดท้ายครับผม มา ไม่ได้แล้วเนี่ยเกินไปแล้วนะ ของทองของทองสักอันได้ไหมโอ้โหไม่มาโอเคคนดูเดี๋ยวเราไปวิ่งออกกันดีกว่าเผื่อเจอคนระหว่างทางเนาะ เมื่อวิ่งออกมาข้างนอกเนี่ยเหมือนจะมีคนยิงกันนะครับผมแถวข้างหน้าผมเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราเดินเป็นบอทไปก่อนละกันครับ โอเคถ้าเจอคนบวกกันแบบนี้เราเราเนียนเป็นบอทไปก่อนนะทุกคนนะ โอเคจังหวะวิ่งก็วิ่งนะครับผมถ้ามันอยู่ไกลเกินก็วิ่งเอานะ มาถึงก็ย่องเหมือนเดิมแบบ เดินเดินเดินเหมือนบอทไป เฮ้ย จังหวะหยุดก็หยุดได้ครับโอเคบวกกันอยู่ข้างหน้าครับ เฮ้ยคน โอเคตายคนโอ้โหคิดว่าบอท วิ่งออกมาจากบ้านนะครับน่าจะเพื่อนเขาอยู่ข้างหลังนู่นนะ เดี๋ยวเราไปหาเขาเลยดีกว่า นอนก่อนละกันพ่อหนุ่ม ใจเย็นนะจ๊ะ กระสุนเหลือกระสุนสี่ครับกระสุนห้าหมดแล้ว โอเคกินยาแก้ปวดครับมันอยู่ข้างหน้าแล้วครับน่าจะเงียบอยู่ตอนนี้ ค่อยๆเล่นไปนะทุกคนไม่ต้องรีบนะครับผมถ้ายิงเพื่อเขาได้ไม่ต้องรีบดันเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเล่นปืนอะไรแล้วก็มีกี่ตัวนั่นเอง มีเสียงเท้า อย่าบอกนะเก็บของอะ เพื่อนนายตายยังมีเวลาเก็บของอยู่ <laughs> เกินไปอะเขาไม่สนใจเพื่อนเขาเลยเลย อุ้ยเสียใจ โอเคโดนหน้าเรียบร้อยตายเฮ้ยตัวนึง โอเคยังล้มอยู่ทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้มันบอทบอสโอเค เล่นเกาะกันแล้วกัน เดี๋ยวรอเพื่อนเข้ามานะ เขาอาจจะมีเพื่อนแถวนี้นะครับ ให้เพื่อนเขาวิ่งมาหาเขานะ ไม่รู้ว่าอยู่แถวนี้อยู่แถวไหนนะเพื่อนเขาใจเย็นนะไม่ต้องซ้ำนะ พ่อนุ่มผมผมขอโทษนะพ่อนุ่ม <laughs> โจซี่ยิงอกขนาดนั้นทำไมล้มวะเนี่ย อะไรของเขาเนี่ย ยิงเลยแล้วกันทุกคน มีเพื่อนไหมเนี่ย โอเค นั่งรอก่อนเลยกว่า โอเคครับ หลังจากที่รอนานแสนนานก็ไม่มาสักทีนะ แล้วเราก็เก็บของแล้วออกกันเลยดีกว่านะครับตานี้ โอเคผมตอนนี้ก็มา เจ็ดแสน กว่าเก็บไป สี่ คนนะครับผมเป็นไงบ้างผมกับการเล่น ACE31 กับสกินใหม่ของเขานั่นเองครับผม มีความคิดเห็นก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดติดตามผมด้วยครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย